สวัสดีค่ะ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เสื้อโครเชต์ต่อดอกสี่เหลี่ยม อี พี นี้เป็น อี พี สาม เราจะมาต่อดอกแถวที่หนึ่ง เวลาต่อต่อวนวงกลมนะคะ ใช้ดอกทั้งหมดหกดอกค่ะ แนะนำเวลาถักงานที่เป็นงานต่อดอก ถักดอกไว้แบบนี้แล้วค่อยประกอบจะไวกว่าการที่เราถักหนึ่งดอกแล้วต่อไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าการที่ถักหนึ่งดอกแล้วต่อไปเรื่อยๆท้ายที่สุดเราจะขี้เกียจถักดอก แต่ถ้าเราถักเก็บไว้แบบนี้ แล้วดูทีละแถวนะคะ อย่างแถวนี้ใช้ทั้งหมดหกดอก เราก็เตรียมดอกเลยค่ะ ทั้งหมดหกดอก ดอกที่หนึ่งตรงนี้จะเป็นดอกที่เราถักสำเร็จอยู่ดอกเดียวนะคะ ดอกสำเร็จก็คือถักถึงแถวสุดท้าย ตรงที่มันเป็นห่วงอยู่สี่มุม ห่วงตรงนี้จะเป็นห่วงเดียวที่มีขนาดสิบเอ็ดนะคะ ตรงสี่มุมที่อื่น ตรงนี้ที่เป็นลูกโซ่จะเป็นโซ่เจ็ด ให้สังเกตว่าเวลาเราถักงานต่อดอกนะคะ โซ่แถวสุดท้ายจะต้องเป็นเลขคี่ค่ะ ก่อนที่เราจะเริ่มต้นต่อดอกแถวที่หนึ่ง ดูคลิปแล้วอย่าลืมให้กำลังใจโดยการกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมคลิปก่อนใครค่ะ เรามาดูวิธีต่อแถวที่หนึ่ง ดอกนี้เป็นดอกที่หนึ่งนะคะ เราใส่ marker ไว้ให้รู้ เราจะเริ่มต่อตรงมุม มุมไหนก่อนก็ได้นะคะ มีค่าเท่ากัน เวลาต่อตรงมุมตรงนี้มันเป็นโซ่สิบเอ็ด โซ่สิบเอ็ด เวลาเราต่อ เราจะถักโซ่ห้า โซ่ตัวที่หกจะใช้แทงแล้วดึงเชื่อมนะคะ แล้วถักอีกห้า ห้าบวกหนึ่งบวกห้าเป็นสิบเอ็ด ทีนี้เรามาดูตรงที่โซ่ตัวอื่นที่เป็นโซ่เจ็ด โซ่เจ็ดชิ้นงานที่เราถักอยู่เราจะถักโซ่สาม โซ่ตัวที่สี่เราจะแทงดึงผ่านนะคะ แล้วถักอีกสามตัว สามบวกหนึ่งบวกสามเป็นโซ่เจ็ด ชิ้นงานที่เราจะเอามาต่อ เราจะต่อเข้าด้านนี้ นี่นะคะ จุดที่เชื่อมต่อ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และสิบ ต่อที่มุมก่อนค่ะ ตรงนี้เป็นดอกที่เราถัก แถวสุดท้าย งานมันจบตรงนี้นะคะ พอมันจบแถวตรงนี้เสร็จแล้ว เราจบโดยการที่ถักโซ่สอง แล้วพอสองคอ โซ่เจ็ด ซิงเกิล โซ่เจ็ด ซิงเกิล โซ่เจ็ด ซิงเกิลนะคะ อันต่อไปจะเป็นโซ่สิบเอ็ด เวลาเราถักต่อดอก งานด้านนี้มันหันเข้าหาตัวเรา มันจะเป็นด้านถูก ด้านที่เราจะเอาไปต่อ เราจะต้องต่อด้านผิด ด้านผิดคือด้านหลัง ด้านถูกคือด้านโชว์งาน งานเราจะหันหลังชนกันแล้วแทงผ่านนะคะ มาดูจุดที่หนึ่ง ต่อด้วยโซ่สิบเอ็ด โซ่สิบเอ็ด เราก็ถักชิ้นงานเราก่อนนะคะ โดยการถักโซ่ห้า โซ่ห้าค่ะ มือข้างซ้ายจะเป็นตัวไปจับตำแหน่งที่จะเชื่อมต่อ แทง ดึงผ่านเป็นตัวที่หก แล้วถักอีกห้าตัว เวลาถักนะคะ แนะนำให้ใช้วิธีดันหัวเข็มยาว ไม่แนะนำแบบนี้ ดึงขึ้นมาแล้วหดแบบนี้นะคะ มันจะทำให้งานคุณไม่สม่ำเสมอและแน่น แต่ถ้าคุณถักแบบนี้นะคะ ดันหัวเข็มยาวแล้วดึงกลับ สิ่งที่จะได้คือลูกโซ่คุณจะเท่ากันหมด และตัวของคอหนึ่งคอที่คุณถัก มันจะไม่แน่น พอเราได้โซ่ออกมาทั้งหมด สิบเอ็ด โซ่นะคะ ตรงนี้นะ พอ สิบเอ็ด โซ่เสร็จแล้วถักลายเดิมเราก่อน ถัก X ลงไป มันจะเชื่อมต่อกันแบบนี้ จุดที่หนึ่ง เราต้องถักงานเราก่อนนะคะ ต่อไปโซ่เจ็ดค่ะ เราก็ถักโซ่สาม หันหลังชนกัน จุดที่สอง มือข้างซ้ายจะเป็นตัวจับ แทงแล้วดึงผ่านเป็นโซ่สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วกลับมาถักงานเราค่ะ ต่อไป หนึ่ง สอง สาม แทงดึงผ่าน หนึ่ง สอง สาม เป็นโซ่เจ็ดนะคะ ถัก X ชิ้นงานที่เราถักอยู่เราถัก X ชิ้นงานที่เราเชื่อมเราใช้วิธีแทงแล้วดึงผ่าน หนึ่ง สอง สาม แล้วเราก็ถัก X ตรงนี้เป็นการต่อด้านเดียวนะคะ โซ่สามแล้วเราก็แทงลงไป อันนี้ตรงกลางดอกค่ะ ถัก X ถ้าเราดูตามแพทเทิร์นนะคะ แถวสุดท้ายเนี่ยเขาจะถัก X สองตัว แต่ของต้นแบบตรงนี้ถักใช้ X ตัวเดียวนะ โซ่สามแทง ถัก X โซ่สามแทงดึงผ่าน ถัก X ให้ระวังจุดตรงกลางตรงนี้ โซ่สามแทง ดึงผ่าน โซ่สาม มันจะลงช่องตรงกลางนี้นะคะ จะมี X อยู่สองตัว นี่ X ตัวแรก แล้วมันจะเป็นโซ่ห้า ตรงนี้จะเป็นโซ่สิบเอ็ดค่ะ โซ่ห้าแทงดึงผ่าน แล้วถักอีกห้า ถัก X อีกหนึ่งตัว ต่อหนึ่งด้าน วิธีต่อหนึ่งด้านจะต่อแบบนี้ อันนี้คือจุดที่มันเชื่อมต่อ ด้านบนเป็นดอกที่เราถักสำเร็จแล้วนะคะ ด้านล่างเป็นดอกที่เราถักเอาแถวสุดท้ายมาต่อ จุดที่มันเชื่อมต่อก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ จะลงตัวพอดี จุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราก็ถักโซ่เจ็ด วนมาตามลายค่ะ ใช้ดันหัวเข็มยาวนะ โซ่เจ็ด ห้า หก เจ็ด ถัก X ตรงนี้เป็นดอกที่สองนะคะ ตั้งแต่ดอกที่สองจนถึงดอกที่เจ็ดค่ะ ต่อเหมือนกันเลย ค่อยๆต่อไปทีละด้าน ต่อด้านเดียวแบบนี้นะคะ โซ่เจ็ด ให้ระวังตรงมุม พอโซ่เจ็ดเสร็จแล้วนะ ตรงนี้มันจะต้องมี x สองตัว สี่ ห้า หก แล้วก็เจ็ด สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด x จุดที่ไม่มีการเชื่อมต่อเราถักด้วยลายเราปกติ แล้วงานออกมามันจะมาจบแบบนี้ จบโดยที่มีห่วงที่เป็นโซ่สิบเอ็ดนะคะ อยู่ตรงริม เราถักวนมางานจะมาจบตรงที่จุดที่เราเริ่มต้น ตรงนี้เป็นดอกที่หนึ่ง อันนี้เป็นดอกที่สอง ดอกที่สามต่อดอกที่สอง ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า ดอกที่หก ดอกที่เจ็ดนะคะ ต่อวิธีเดียวกันเข้ามุมนี้มุมเดียว ตรงนี้เรียกการต่อหนึ่งด้าน ดอกที่แปดจะเป็นดอกที่มันถูกต่อสองด้านค่ะ ตอนนี้เราต่อออกมาเรื่อยๆนะคะ วิธีจบแถวนะคะ เราจะถักวนมาจนมาถึงจุดที่เราเริ่มต้นตอนที่เราถักดอก แถวสุดท้ายตรงนี้ค่ะ จบโดยการถักโซ่เจ็ด แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้นตรงนี้นะ ที่เป็นพอสองคอ แทงแล้วเราก็ดึงผ่าน ล็อกโซ่คือการถักโซ่หนึ่ง วิธีถักดอกนะคะ ให้ย้อนกลับไปดูที่คลิปรหัส MF หนึ่งหนึ่งหนึ่ง อี พี สอง ค่ะ อี พี นี้เป็น อี พี สาม นะ เราสาธิตวิธีการต่อดอกแถวที่หนึ่ง หลังจากที่เราต่อดอกเสร็จแล้วนะคะ เส้นนี้อย่าเพิ่งเก็บ เราตัดไหม แล้วเหลือไว้แบบนี้ค่ะ การถักงานที่เป็นงานต่อดอกจุดที่จะเก็บเศษได้ก็คือจุดเริ่มต้นอันเดียว ตรงนี้อย่าเพิ่งเก็บ เพราะว่าถ้าเราเก็บไปแล้วนะ เวลามีการแก้ไข เราจะหาไม่เจอ แล้วเราก็มาดูดอกที่เราจะเอามาต่อ มันจะเป็นดอกที่เราเริ่มต้น ขึ้นแถวสุดท้าย มาถึงตรงมุม จุดที่เราเริ่มต้นคือตัวนี้นะ โซ่สอง พอสองคอ โซ่เจ็ด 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 เราเริ่มขึ้นตรงนี้ที่เป็นโซ่สิบเอ็ด แล้วเราค้างไว้ตัดไหม เวลาเราจะใช้เราต้องเอาไหมเส้นนี้มาต่อกับ ในกลุ่มค่ะ คลิปที่สาธิตวิธีการต่อไหมแบบช้าๆเลยนะคะ จะอยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ คำอธิบายใต้คลิปถ้าคุณดูผ่านมือถือ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะ แล้วมันจะขยายเป็นคำอธิบายใต้คลิปออกมา แต่ถ้าคุณดูผ่านคอมพิวเตอร์มันสามารถเห็นได้เลย ตรงนั้นจะลงลิงก์ข้อมูลที่เกี่ยวข้องไว้ ไหมมันจะมีอยู่สองเส้น เส้นด้านขวานะคะ เป็นเส้นจากชิ้นงาน เส้นด้านซ้ายเป็นเส้นจากกลุ่ม เส้นด้านขวาอยู่ข้างล่าง เส้นจากกลุ่มอยู่ข้างบน วางทับ เราเอาเส้นนี้หมุนนะคะ เล่นเส้นที่มาจากชิ้นงาน หมุน หมุนข้ามมาแล้วมาลงตรงช่องแล้วสอดเข้าไป นะคะ สอดเข้าไปตรงนี้ แล้วมันจะเป็นห่วง จุดตรงห่วงตรงนี้เรางัดออกมา แล้วเราจับเส้นคู่กัน งานจะเป็นแบบนี้ เวลาเรากระตุก ห้ามกระตุกเส้นนี้ ให้กระตุกเส้นนี้เส้นเดียว กระตุกค่ะ เส้นเดียวแล้วงานมันจะล็อก ถ้าเรากระตุกสองเส้น เงื่อนจะไม่ล็อกนะคะ กระตุกที่เส้นล่างเส้นเดียว ต่อแบบนี้ เราจะตัดได้ชิด แล้วปมเราจะเล็กค่ะ ถ้าต้องการฝึกและดูคลิปช้าๆนะคะ ลิงก์อยู่ตรงคำอธิบายใต้คลิปค่ะ หลังจากที่ได้หน้าตางานออกมาแบบนี้ เราก็ถักเป็นโซ่ห้า แล้วเราก็เชื่อมต่อไปเรื่อยๆ เชื่อมต่อตรงมุม แทงดึงผ่าน แล้วเราก็ถักโซ่ห้า ต่อเหมือนกับ ดอกที่สองที่สาธิตไป วิธีต่อดอกนะคะ ดอกที่สองต่อเข้ากับดอกที่หนึ่งด้านเดียวค่ะ ดอกที่สาม ดอกที่สี่ ดอกที่ห้า ตรงนี้เป็นดอกที่หก หนึ่งด้านมันจะต่อเข้ากับ ดอกที่ห้านะคะ แล้วดอกนี้ดอกสุดท้ายอีกหนึ่งมุมค่ะ หลังจากที่เราเริ่มตรงนี้นะคะ ต่อด้านแรก เข้ากับดอกที่ห้า ฝั่งทางนี้ที่ไม่ถูกต่อเราถักปกติจนมาถึงมุมฝั่งนี้ค่ะ แล้วงานมันจะถูกเชื่อมต่อเป็นวงกลม เวลางานเชื่อมวงกลมก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้เป็นดอกที่หนึ่งนะคะ อันนี้เป็นดอกที่หก จับวางงานแบบนี้แล้วเราจะเห็นมุมที่ต่อ พยายามวางงานให้อยู่บนโต๊ะค่ะ แล้วเราจะเห็นมุม วิธีต่อเป็นการต่อสองด้าน โดยที่ดอกที่หกตรงนี้ มันจะต่อกับดอกที่ห้า และต่อเข้ากับดอกที่หนึ่ง ต่อไปแล้วหนึ่งด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งด้านสุดท้าย เวลาต่อดอกที่หนึ่ง มือด้านซ้ายจับมุมค่ะ เข้าที่มุม ถักโซ่ห้า ดึงผ่านเป็นโซ่หก แล้วถักโซ่อีกห้า เป็นโซ่ทั้งหมดสิบเอ็ด ถัก X ทีนี้เราก็เชื่อมต่อ โซ่สามแทงดึงผ่าน หนึ่ง สอง สาม ถัก X โซ่สาม แทงดึงผ่าน งานที่เราถักอยู่เราถัก X เชื่อมต่อให้ครบค่ะ โซ่สาม แทงดึงผ่าน หนึ่ง สอง สาม ถัก X วิธีเชื่อมต่อจะเชื่อมต่อเหมือนกัน ให้เราเข้ามุมให้ถูก ตรงนี้จะเป็นการต่อแถวที่หนึ่งนะคะ ดอกที่ใช้คือหกดอก ถ้าไหมที่คุณใช้อยู่เป็นเส้นขนาดเบอร์สิบหก ขนาดดอก มันจะได้เล็กกว่า ทีนี้ถ้าต้องการให้ได้หนึ่งร้อยเซนเท่ากันจะต้องเพิ่มดอกเข้าไปนะคะ ถ้าไหมคุณเหมือนต้นแบบเส้นสิบแปด หัวเข็ม หนึ่งจุดหก ถักออกมายังไม่ได้ขนาดสิบเจ็ดเซน มีวิธีแก้อยู่สองวิธีค่ะ วิธีที่หนึ่งคือเปลี่ยนไหม เปลี่ยนเข็มจะทำให้ได้ขนาดดอกใหญ่ขึ้น วิธีที่สองเปลี่ยนหัวเข็ม ให้หัวเข็มมันใหญ่กว่า หนึ่งจุดหก แล้วเปลี่ยนวิธีการถัก จากที่คุณถักดึง อย่างนี้นะคะ ให้เป็นใช้วิธีการดันหัวเข็ม แล้วงานคุณจะขยายออกมา ลายถักตรงนี้นะคะ เป็นพอหนึ่งคอ งานไม่แน่นนะคะ งานจะใส่สบายๆ ถ้าคุณถักแน่นเนี่ยต้องเปลี่ยนหัวเข็มค่ะ เราถักวนมาจนมาถึงจุดสุดท้าย โซ่ห้า เชื่อมต่อตรงที่เป็นห่วงยาว แทงดึงผ่าน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ถัก X ด้านที่ไม่มีการเชื่อมต่อถักปกติ โซ่เจ็ดนะคะ ถ้าเราถักโดยวิธีดันหัวเข็มนะคะ สิ่งที่เราจะได้ก็คือ โซ่เราจะขนาดเท่ากัน ลายที่เราถักทั้งตัวจะเท่ากับแรงมือเรา การถักดันหัวเข็มจะดีกว่าการถักดึงขึ้นมา ลองปรับค่ะ แล้วเราจะถักได้เร็ว ถักได้นานด้วย มีถามเข้ามานะคะว่าถ้าถักต่อดอกเนี่ยถักเป็นดอกแล้วต่อไปเลย กับถักดอกเก็บไว้อันไหนดีกว่า แนะนำให้ถักดอกเก็บไว้ตามจำนวนที่เราต้องการแล้วค่อยต่อนะคะ จะไวกว่า ถ้าคุณถักดอกแล้วต่อไปเลย ถักดอกทีละดอกแล้วเอามาต่อ ท้ายที่สุดเสื้อตัวนั้นจะไม่เสร็จเพราะคุณจะขี้เกียจถักดอก โซ่เจ็ดค่ะ แทงลงไปตรงจุดเริ่มต้น แล้วเราก็ดึงผ่าน ล็อกโซ่คือการถักโซ่หนึ่ง ตัดไหมเส้นนี้แต่ยังไม่เก็บเศษ ดึงห่วงออกมา แถวที่หนึ่งนะคะ หลังจากที่เราต่อเราจะได้หน้าสามหลังสาม หน้าสามหลังสามได้แบบนี้ หลังจากที่เรารีดแล้วนะคะ งานตรงนี้มันจะขยายออกมา สามถึงห้า เซนขึ้นอยู่กับแรงมือของต้นแบบนะคะ ตรงนี้จะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยสอง เซนค่ะ ก่อนรีดนะคะ อี พี ต่อไปเราจะต่อแถวที่สอง จำนวนดอกที่ใช้คือ หก ดอกค่ะ ข้อมูลทั้งหมดนะคะ สามารถอ่านได้ที่เว็บไซต์ ลิงก์ของเว็บจะเขียนไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอ ถ้าคุณดูข้อมูลของคลิปวิดีโอตรงนี้ผ่านคอมพิวเตอร์นะคะ คุณจะสามารถเห็นคำอธิบายอยู่ใต้คลิปวิดีโอได้เลยค่ะ แต่ถ้าคุณดูผ่านมือถือคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอมันจะถูกซ่อนอยู่ ให้คุณกดตรงชื่อของคลิปวิดีโอนะคะ แล้วคำอธิบายใต้คลิปมันจะโชว์ออกมา ดูคลิปแล้วนะคะ อย่าลืมให้กำลังใจ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เมื่อลงคลิปใหม่ๆ คุณจะได้ชมคลิปก่อนใครค่ะ พบกันคลิปต่อไปที่ YouTube เมธินีแฮนด์เมด ขอบคุณค่ะ